กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมบอกว่าวันนี้ทางกระทรวงการคลังจะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น 700,000 ราย โดย 500,000 แรกนะครับเป็นผู้ที่มีการขอข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองที่ผ่านเกณฑ์นะครับถึงจะได้รับในจำนวน 500,000 รายนี้ และอีก 200,000 คนนี่เป็นกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ที่ยืนยันตัวตนได้ทันที ย้ำนะครับเป็นกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์และยืนยันตัวตนได้ทันที คืออาชีพดังนี้นะครับผู้ขับขี่รถสาธารณะมัคคุเทศก์และพนักงานนวดแผนโบราณกลุ่มนี้ก็คืออาชีพที่สามารถยืนยันตัวตนได้อันนี้กรณีที่เขาทำการขอทบทวนสิทธิ์นั่นเองนะครับส่วนคนที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ทันทีเนี่ยจะต้องให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลที่บ้านรอดูนะครับผมสำหรับหลักฐานนะครับที่เราต้องเตรียมรออยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นภาพถ่าย3ภาพที่เจ้าหน้าที่จะถ่ายภาพท่านนะครับภาพบัตรประจำตัวประชาชนภาพยืนยันการประกอบอาชีพที่เปิดกว้างให้เห็นภาพเก่าหรือบิลค่าน้ำค่าไฟโดยเจ้าหน้าที่จะมีแอปพลิเคชันชื่อว่าพิทักษ์สิทธิ์นั่นเองส่งข้อมูลตรงมาตรวจสอบนะครับเพื่อจะได้จ่ายเงินได้เร็วที่สุดหากผ่านตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมจะได้รับเงินรวม2เดือนเพราะผู้ที่ได้สิทธิ์ไปแล้วนะครับจะได้เงินเดือนที่2ในวันที่8พฤษภาคมนี้นั่นเองก็ขอย้ำสำหรับวันนี้ที่บอกว่าจะจ่ายเงินทั้งหมด 700,000 คนเนี่ย 500,000 คนแรกเนี่ยจะเป็นผู้ที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการอนุมัติผ่านเกณฑ์นั่นเองรับไป 500,000 คนจากนั้นอีก 200,000 คนเนี่ยจะให้กับกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์และมีการยืนยันตัวตนได้ทันทีย้ำว่ายืนยันตัวตนได้ทันทีจะมีอาชีพนะครับผู้ขับขี่รถสาธารณะมัคคุเทศก์และพนักงานนวดแผนโบราณเป็นต้นสำหรับท่านไหนอยู่อาชีพไหนหรือว่าวันนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับก็เตรียมตัวเตรียมรูปถ่ายนะครับรออยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปลงไปตรวจสอบก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ